สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สแกนผบ.เหล่าทัพ ตำรวจ ทิ้งทวนดันประยุทธ์คัมแบ็คปี หกหก การวางตัวแคนดิเดตที่เข้ามานั่งเก้าอี้ผบ.เหล่าทัพที่ว่างลง ทั้งตำรวจทหารถือว่ามีความพร้อมเหลือเพียงฝ่ายการเมืองที่หัวหน้าป้อมต้องคอนโทรลให้พลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลเป็นเนื้อเดียวกันนำพารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ผ่านเทอมสุดท้ายให้อยู่รอดปลอดภัยหากพลังประชารัฐไม่แตกไปซะก่อนและพรรคร่วมรัฐบาลยังเหนียวแน่นตามที่หัวหน้าป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีการันตีไว้เป้าหมายที่จะให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบริหารงานครบเทอมสี่ปีและกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองเมื่อพรรคพลังประชารัฐชนะเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนครบสี่ปีในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก็ยังคงเดิมตัวเลข สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความสำคัญเพราะเป็นปีที่บิ๊กแก้ว บิ๊กบี้ พลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ ผู้บัญชาการทหารสูงสุด ผบทสส พลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก ผบทบ จะทำงานเคียงข้างพลเอกประยุทธ์ ดูแลกองทัพไม่ให้แตกแถว รองรับการเลือกตั้งครั้งหน้าก่อนเกษียณอายุราชการ ในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บทบาทของบิ๊กแก้ว บิ๊กบี้ คงไม่ต่างจากปีที่แล้ว คือการปกป้อง พิทักษ์ เทิดทูนสถาบัน ดูแลความสงบเรียบร้อย ด้านความมั่นคง รักษาอธิปไตย ช่วยเหลือประชาชน แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า และสนองนโยบายรัฐบาล เพื่อสร้างสภาพแวดล้อม ให้เอื้ออำนวยต่อการบริหารงานของพลเอกประยุทธ์ทว่าจะมีเก้าอี้ผบ.เหล่าทัพที่ว่างลงในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยปลัดกระทรวงกลาโหม ผู้บัญชาการทหารเรือ ผบทร ผู้บัญชาการทหารอากาศ ผบทอ และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ตร ปลัดกระทรวงกลาโหมคนใหม่ สปอตไลท์จับไปที่บิ๊กหนุ่ม พลเอกสนิทชนก สังขจันทร์รองปลัดกระทรวงกลาโหม เตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ ต่อทยี่สิบสี่ อดีตผู้ช่วยทูตทหารบกที่ปารีส ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ผบพลรเก้า ซึ่งเป็นทั้งน้องรักพลเอกประวิตรและพลเอกประยุทธ์ ในส่วนของบิ๊กเท่า พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย ผบทร แม้กำลังวุ่นอยู่กับการจัดระเบียบลูกประดู่และปรับภูมิทัศน์กองบัญชาการกองทัพเรือ วังนันทอุทยาน พระราชวังเดิมให้กลับไปเป็นก่อนหน้าที่บิ๊กลือ พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ อดีตผบทร จะเข้ามาดำรงตำแหน่ง ทำให้ต้องลุ้นกันว่าทายาทของบิ๊กลือที่เคยชวดเก้าอี้ผบทร ในโผโยกย้ายที่ผ่านมาให้กับบิ๊กเท่าต้องชวดต่อไปในกันยายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบห้า หรือไม่ ทั้งบิ๊กโต้ง พลเรือเอกธีรกุล กาญจนะ รองผบทร ตทยี่สิบเอ็ด บิ๊กปู พลเรือเอก สุทธินันท์ สมานรักษ์ ผู้ช่วยผบทร ตทยี่สิบสอง บิ๊กแจ็ค พลเรือเอกเถลิงศักดิ์ สิริสวัสดิ์ ตทยี่สิบสาม เสธร คนที่ถูกโฟกัสมากที่สุด บิ๊กวิน พลเรือเอก สุวิน แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการกองเรือยุทธการ ตทยี่สิบห้า น้องชายบิ๊กปั๊ด พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร ที่เคยทำงานร่วมกับบิ๊กเท่ามาก่อน อีกทั้งยังเคยเป็นผู้การเรือหลวงจักรีนฤเบศร ผู้ช่วยทูตทหารเรือประจำวอชิงตันดีซี ผู้บัญชาการกองเรือลำน้ำ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพโดยมีอายุราชการ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อาถรรพ์กองบินสี่ยังมีมนต์ขลังหรือไม่ คงต้องวัดกันปีนี้ สำหรับบิ๊กหนึ่ง พลอากาศเอกชานนท์ มุ่งธัญญา ผู้ช่วยผบทอ ตทยี่สิบสาม อดีตผู้การกองบินสี่ นักบิน เอฟ สิบหก หลังพลาดเก้าอี้ผบทอ ให้กับบิ๊กป้อง พลอากาศเอกนภาเดช ทูปเตมี ผบทอ คนปัจจุบันในโผโยกย้ายที่ผ่านมาแต่ในความผิดหวังก็มีเรื่องที่น่ายินดี เพราะบิ๊กหนึ่งได้ร่วมคณะบิ๊กป้องไปปฏิบัติภารกิจมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชน และตรวจเยี่ยมหน่วยบนจุดที่สูงที่สุดในพื้นที่โคราช พร้อมกับสื่อมวลชนอีกชุดใหญ่ งานนี้เรียกได้ว่าเสมือนเป็นการเปิดตัวแคนดิเดต ผบทอ คนที่ ยี่สิบเก้า อยู่ไกลๆ แต่งานวันนั้นยังมีบิ๊กต้น พลอากาศเอกคงศักดิ์ จันทรโสภา ตทยี่สิบสอง ผู้บัญชาการกรมควบคุมการปฏิบัติทางอากาศ ผบคปอ คู่สีบิ๊กป้องอีกคน ซึ่งรู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆร่วมอยู่ด้วย ซึ่งพอทำนายได้ว่าน่าจะเป็นคู่ชิงเก้าอี้ผบทอ กับบิ๊กหนึ่งในอนาคตที่ลืมไม่ได้ยังมีบิ๊กป้อม พลอากาศเอกธนศักดิ์ เมตนันท์ รองผบทอ ที่ถูกโยกมาจากกองทัพไทย ทำให้มีความอาวุโสสูงสุด รวมถึงบิ๊กไก่ พลอากาศเอกพันธ์ภักดี พัฒนสกุล เสธอ ฟากสีกากี น่าสนใจไม่น้อย ว่าใครจะมารับไม้ต่อจากพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผบตร คุมม็อบ ซึ่งเป็นช่วงรอยต่อบริหารงานรัฐบาล พลเอกประยุทธ์ ครบปีที่สี่ และดูความเรียบร้อย การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงการประชุมเอเปกในปลายปีนี้ หากเช็ครายชื่อ แคนดิเดต ว่าที่ผบตร คนที่ สิบสาม ประกอบด้วย บิ๊กเด่น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิติประภัสร์ รองผบตร ตทยี่สิบสอง นรตรุ่น สาม สิบแปด มือปราบไซเบอร์ เฟคนิวส์ บิ๊กหิน พลตำรวจเอกวิษณุ ปราสาททองโอสถ จเรตำรวจแห่งชาติ มือสางทุจริต อมเบี้ยเลี้ยงโควิด สิบเก้า และพลตำรวจเอกรอย อิงคไพโรจน์ รองผบตร นักเรียนเตรียมทหารรุ่น ยี่สิบสี่ และนรตรุ่น สี่สิบ หากพิจารณาการวางตัวแคนดิเดตที่เข้ามานั่งเก้าอี้ผบ.เหล่าทัพที่ว่างลงทั้งทหารและตำรวจถือว่ามีความพร้อมเหลือเพียงฝ่ายการเมืองที่หัวหน้าป้อมต้องคอนโทรลให้พลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลเหนียวแน่นสมัครสมานเป็นเนื้อเดียวกันนำพารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ผ่านเทอมสุดท้ายให้อยู่รอดปลอดภัย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ